บ้านนี้อยู่แล้วสบายใจมาก ที่ CHER วิภาวดีรังสิต ทาวน์โฮมหลังใหญ่ใกล้เมือง I'm so happy กับบ้านแบบ VICTORIA หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร จอดรถได้ สอง คัน ฟังก์ชันเด่น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง มุมอเนกประสงค์ ห้องนั่งเล่นกว้างมาก โปร่งโล่งสบายสุดๆ เชื่อมกับมุมทานอาหารสำหรับครอบครัว นั่ง สี่ถึงหก ที่นั่งได้สบาย แล้วยังมีมุมอเนกประสงค์ปรับได้ตามใจ จะเป็น pantry ห้องดูหนัง หรือห้องนอนรับแขกก็ชิล พิเศษกับฟังก์ชันหลังบ้านลงเสาเข็มแข็งแรงเท่ากับตัวบ้าน ทำครัวไทยสวย เป๊ะก่อกำแพงสามด้านเป็นสัดส่วน ห้อง master bedroom รับวิวหน้าบ้านเต็มๆ พื้นที่ขนาดใหญ่วางเตียง king size แบบ Walk-in Closet ปัง ห้องนอนอีก สอง ห้องนอนขนาดพอดี นอนเล่นได้ทั้งวัน ปรับเป็นห้องทำงานก็ได้ CHER วิภาวดีรังสิตบ้านที่ใช้ชีวิตได้เต็มที่บนทำเลที่เชื่อมต่อใจกลางเมือง เริ่ม สองจุดสี่ ล้านบาท